มาติดตามความคืบหน้าเรื่องเสือนะครับเพราะว่าเสือ 20 ตัวที่ถูกแจ้งหายไปจากวัดหลวงตาบัว ล่าสุดนะครับกองบังคับการตำรวจปราบปรามพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ไปตรวจพบเสือ 4 ตัวนะครับในบ้านพักหลังหนึ่งพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับโดยเตรียมที่จะตรวจ DNA พิสูจน์ว่าเป็นเสือวัดป่าหลวงตาบัวหรือไม่ครับ เสือโคร่ง 4 ตัวเป็นเพศเมีย 2 ตัวแล้วก็เพศผู้ 2 ตัวนะครับอายุระหว่าง 1 ถึง 10 ปี ถูกพบอยู่ในบ้านพักในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรี รวมทั้งพบมีเนื้อไก่แช่อยู่ในตู้เย็นจำนวนมากด้วยครับโดยมีนายทวีบัวลอยและนายชาญชัยล่องลอยทั้งสองคนเนี่ยรับอ้างว่าเป็นเพียงผู้ดูแลเสือ ซึ่งมีนายธวัชชัยขออภัยครับซึ่งมีนายธวัชขจรชัยกุลซึ่งเป็นชาวกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าของครับ เบื้องต้นครับได้อายัดเสือในกรงทั้งหมดแล้วก็ให้สัตวแพทย์วางยาสลบเพื่อนำเสือไปตรวจสอบว่าเป็นเสือใน 20 ตัวที่หายไปหรือไม่ พันตำรวจเอกมนตรีแป้นเจริญรองผู้บังคับการกองปราบปรามหัวหน้าชุดติดตามเสือวัดป่าหลวงตาบัวก็คาดว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้นะครับน่าจะเป็นสถานที่จำหน่ายเสือหรือว่าสถานที่ชำแหละเสือจึงเตรียมเรียกตรวจสอบบุคคลที่มีชื่อเรียกว่าเฮียตงครับ
สืบทราบว่า ก่อนหน้านี้มีการค้าขายเสือกันโดยใช้สถานที่ตรงนี้เป็นที่พักเสือ จากวัดหลวงตามหาบัว นะครับ ลักษณะ ค้าทั้งเป็นแล้วก็เอามาลักลอบชำแหละกันที่นี่ นะครับ วันนี้ก็เลยขอหมายศาลเข้ามาทำการตรวจค้นดูนะครับ แล้วก็จะได้ขยายผลถึงเจ้าของสถานที่นะครับ
มีกองปราบเข้า
ทราบเบื้องต้นว่าชื่อเสียตรงนะฮะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวค่
ค้น ไล่เสียตรงที่พักเสือ
อยดำเนินการต่อไปนะครับ
แป๊บเดียวพบ
มีรายงานด้วยนะครับว่าพระวิสุทธิสารเถระหรือว่าหลวงตาจันทร์เจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวและนายสายหยุดเพ็งบุญชูทนายความมูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัวนะครับจะแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงในวันที่ 9 เดือนนี้ครับ